เราใส่ เป็นคนใส่โทรศัพท์เร็วพี่น้องจ้ะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองทำไมสมาธิสั้นจัง นั่งเก็บเลย โอ้โอ้ยน้ำปักมา อุ้ยเสียดายลูกใหญ่อ่ะ ไม่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันในสวนแบล็คเบอร์รี่อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ออกกำลังกายแล้วก็ต้องมีผลประโยชน์ เมื่อเดินออกกำลังกายแล้ว ก็ต้องเดินหาผลไม้ป่าเก็บจ้าพี่น้อง ไปพี่น้องเป็นเป็นกำลังใจเก็บ แบล็คเบอร์รี่นี่จ้า เก็บกันต่อจ้า วันนี้วันหยุด เด็กน้อยนักเรียนบ่มาโรงเรียนพี่น้องบ่ได้ยินเสียงเด็กน้อยนักเรียนดอกจ้า ดูเขายังเป็นดอกมีเลยพี่น้องเดี๋ยวดิ แสดงว่าเราเก็บได้อีกยาวนานแหละ กำลังเป็นดอกก็ยังมี กำลังเขียวเขียวก็มี โอ้ สุดยอดเลยจ้า เราได้เก็บอีกนานเลยเนี่ย ดูดิพี่น้องลูกใหญ่มากเลย ปะโถนี่ ดูลูกนี้สิคะนี่ จัมโบ้เลยนี่ นี่จ้ะ เขายังเขียวอยู่ยังเก็บได้อีกนานเลยจ้ะนี่ จ้ะ เจ็บมันเลย อาทิตย์หนึ่งมั้งพี่น้อง เออสมมุตินั้นฉันมามือเดี๋ยววันพุธบอกพี่น้องเขายังเขียวอยู่เลยอะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ กี่วันละ สามสี่มื้อ อาทิตย์หน้าสิขอสามี เข้าป่า ป่าใหญ่พี่น้องป่าใหญ่ไปหาเห็ด แต่ บ่รู้ว่ามันสิมีหยังเนาะพี่น้องจ้าฝนก็ บ่ตกฮ้อนฮ้อน เหลือแล้วค่อย ได้หลายเติบเลยพี่น้องวันนี้ ได้เห็ด หน้าแร่ไปป่นกับเห็ดเผิงหวานพี่น้องจ้า ได้เห็ดเผิงหวานกับผลไม้ป่า นี่ การเรามาเดินออกกำลังกาย ทางผ่านเราก็ได้ของติดไม้ติดมือไปด้วย จ้า เบอร์ข้างในพี่น้อง เป็นสวนพี่วาดเข้าไปบ่ได้จ้ะ เก็บข้างนอกนี่ก็เหลือแล้วจ้ะพี่น้องจ้า จ้า อืม ป้าข้างใน ลูกงามมากเลยกำขมึกเลย ปลูกหน้าแมวฝรั่ง อันนั้นมันเป็น สวนครัว มีเจ้าของนะพี่น้องสวนผักจ้ะ อุ๊ย พี่น้องจ๋า ลูกแดงๆสวยมากเลย ทั้งแดงทั้งดำ สวยมากเลยจ้ะ เถอะ สุกมากก็เละนะพี่น้อง นี่แหละเป็น อืม ลูกเละอร่อย จะบ่ให้ หลงประเทศ เยอรมันน่ะจังได๋พี่น้องจ้ามี หลายสิ่งหลายอย่าง ให้เฮาเรียนรู้ อยู่กับธรรมชาติ คือบ้านเฮาพี่น้อง ให้เฮาหลง คิดฮอดบ้านเข้าป่าก็เซาแล้ว ประเทศที่เขามีเห็ดหลายๆเขาสิม่วนคักเนาะพี่น้องจ้ะ ฉันก็มักคนหนึ่งที่มักเก็บเห็ด แต่ ประเทศฉันตรงฉันอยู่ เห็ดมันบ่หลายพี่น้อง คนเก็บหลายกว่าเห็ด <laughs> เราประเทศเยอรมัน ก็มี อุ๊ย ประเทศเยอรมันก็มี ข้อบังคับข้อกฎเกณฑ์นะพี่น้องจ้ะ ห้ามเก็บ เห็ด คนหนึ่งอ่ะพี่น้อง ไม่เกินสองโลจ้ะ ข้อห้าม ห้ามเก็บเกินสองโล เก็บเห็ดผึ้งผึ้งหวานพี่น้องจ้ะ นี่แหละกฎหมายของประเทศเยอรมัน บ่แม่นสิอย่าขนออกเท่าใดก็ได้เด้อพี่น้องจ้ะ แต่ก็แต่ก็เฉพาะ ป่าใหญ่พี่น้องจ้ะ ป่าใหญ่ที่แบบว่า ใหญ่อีหลี เขาสิมีกฎหมาย สวยมากเลยจ้ะ แดดส่อง งามมาก เป็นอย่างฉันก็ออกเสียงภาษาเยอรมันแบบฉันเป็นคนเยอรมัน โอ้แม่น ฉันมาอยู่เยอรมัน แต่ออกเสียงบ่ได้ก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้า ความสามารถแต่ละคนมันบ่คือกันจ้า โทรศัพท์ฉันก็ฮ้อนพี่น้องจ้า แต่เธอเยอะ เธอสวยมาก นี่ ว้าว ดูสิ งาม พี่น้องจ้านี่ พามาดูต้นแอปเปิ้ล ดกมากเลยจ้ะ ไม่สูงด้วย เตี้ยๆนึงพี่น้องจ้า แดดร้อนแฮง นี่เขามีเจ้าของนะจ๊ะ เราจะไม่เก็บ นี่ ไม่สูงเลยแค่นี้ ดูมันนี่สิพาไปเก็บแอปเปิลอีกพี่น้องจ้ะ รู้แล้วรู้แล้ว อืม เน่ากับมีพี่น้อง ไม่สูงเลยอ่ะ สู้พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เลยจ้า กลับบ้านแล้วจ้า